ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะเอาวันนี้แอดมินเดินทางมาตามแนวทาง ปู่บังบดเด้อพี่น้องเด้อ
90บ่เขาเต็มๆ
90ครับ 990เนาะงวดที่ผ่านมา
ค่ะ แล้วก็มี FC เพิ่นฝากร่วมบุญด้วยพี่น้องเด้อ
เอา
มาถึงแล้ว
มื้อนี้มาตามแนวทางวันที่ 1ธันวาครับผมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีสายบุญ
อืม
ฝากมาให้
ค่ะ
ปู่บังบดเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นเจาะจงมาเอาให้เฮงๆด้วยกันนะ
อนุโมทนานำกันครับผมเนาะ
ค่ะสาธุสาธุสาธุ
ครับผมเนาะเดี๋ยวตั้งใด
ไป
งวดนี้
เป็นแนวทางด้วยกัน
รอรับกันว่า
ค่ะ
ปู่จะให้ตัวไหนรอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
ค่ะ
นั่งเก้าอี้
อ๋อ
เก้าอี้มันงวย
โอ้
โอ้ คือพอไว้ตัวนี้งวยแล้ว
งวยลง งวยลงเข่ากองเลย
โอ
โอ้
้
ดีอยู่มันเข่าขอบขอบ
อืม ครับ
ค่ะ
ขั้นเข่ากลางนี่ได้จีเลย
โอ้
โอ้กีพอบเลือด
โอ้
โอ้บ่ต้องให้ผู้ใดมากี้อย่างกันบ่ปู
หมด
ว้าวมันจียาก
<laughs>
โอ้
โอ้ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้แล้วปูเนาะ
เออ
ครับผมเนาะ
ว้ย โอ้ สร้างว่า
ตามแนวทางปูครับมื้อนี้
อืม
เอามาแล้วพี่น้อง
อ่า
อืม
นะคะ
ปูชีให้ตัวใดเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
งวดวันที่
วันที่หนึ่ง
ค่ะ
1 ธันวา
ครับผม ครับผม
เนาะปู่บังบดจะให้ตัวไหน
ครับผม
เจ็บโอ้
อืม นมัสการปู
ครับผม
ค่ะปูค่ะ
ครับผมนมัสการครับผมอืม
กราบนมัสการครับผม
เป็นได้ปูงวดที่แล้วมาตั้งแต่พุ่นมานี่ปูได้ตัวดีตัวใดสิฝากตอนนี้
มันก็ฝันอยู่แต่มันตัวที่เจ้าของมันฝันเดี๋ยวมันอยากเป็นเลขแต่มัน บ่คักไก่
โอ้
ฝันนั่น
ฝันจังไดปู่
มันว่าอันแล่นไปแล่นจังไดบุแล่นนำกันสองคน
อืม
อืม
แล่นไปนำกันสองคนแล่นออกกำลังกายจังได
ครับอืม
แล่นไปพาหน้าเขา
โอ้
พาหน้าเขา
ปูนี่บ่แล่น
แล่นผู้ก็แล่น
อืม
แล่นไปนำกันสองคนผู้ชายแล่นนำหน้า
อืม
อ๋อ ปูแดงน้ำกรด
แล่นนำก้น
แล่นคุณเขา
ปรากฏว่าปู่ขี่ใส่หน้าเขาหมดเลย
เออ
ปูแล่นไปขี่ใส่หน้าเขาจะ
ขี่ใส่หน้าเขา
โอ้
ป้าโทษ
ขี่ใส่หน้าเขาก่อนโอ้ย ในฝันน่ะนะว่า
ครับ
โอ้ยผม มันสิโศกว่าฝันเห็นขี่ไปเลย <laughs> มันเรื่องลัทธิเจ้าของบ่มักแท้ๆเลย
อื ม
อ๋อครับผม
ฝันเห็นขี่กับหมากัดบ่มักหลาย
เออ
โอ้บ่มัก
ว่ามากหลายแต่ว่าออก
<laughs> ออก
ออกบ่พ่อไป
อืมเออก็ตอนนั้นบ่ปูเห็นไฟเห็นหมาจักตัว
หมาสี่ตัวเนาะ
เออ นั่น
เต้
เออก็46อ่ะ
โอ
ว่านั่นปู่หังบ่มักเพิ่นว่า
้
มันบ่มัก
หมากัดสี่ตัว
อืม หมาเออหมากัดเพิ่น
บ่มักหลายทางนี่ถามอยู่โอ้ย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
คนฝันจังซี่ข่อยบ่มักบ่มักว่าซั่นื
อ ม
ฝันนี่
อืม
มันละแล่นพาหน้าเขานี่น้ำเต็มเลย
อ่า
ขี่ใส่น้ำ
ขี่ใส่น้ำ
เจ้าของเป็นคนขี่
โอ
อ๋
้
เอ้า
อ
ครับ
ขี่ก้อนเอ้า ลอยลงลงเองอยู่เอ้า
เอ้า
เอ้า ขี่ใส่หน้าเขายังได้
อืม
โอ้น้ำเต็มพร้อมแน่หน้าน่ะ
เออน้ำเต็มพร้อม
โอ้ยบ่มาเป็น
คือน้ำท่วมน้ำท่วมนาเขา
ครับผม
มีเขามีหยัง
โอ้ปลาเขาด้วยตัวนี่
เออป่าเขา
ขี่ใส่ปาก
โอ้ตั้งแดนไปพาหน้าเขาเจ้าไปขี่ใส่ซื่อๆนี่
ตั้งแลนเออ เออ ไปขี่ใส่หน้าเขาลอยองลงเองๆอยู่เอ้าเจ้าของก็
ลอยขึ้นพร้อม
เออ
ลอย
จำนี้เจ้าของเนี่ยโอ้ยหามึง้เลยว่า
โอ
อืม
บ่มักติปู
โอ้ย
หืมว่ามันสิโชคใหญ่หรอบ่
โชคไงตัวนั้นน่ะ
หืม
โอ้
อืม
ค่อยฝันเห็นอันนี้เราบ่เป็นท่าจักเทื่อ
บ่มันติปู
แต่ฝันเห็นขี่กับหมากัดกับ
ครับ
หมู่นี่
อ๋อ
บ่มักก็ฝันเออ ฝัน เล่นอันนั้นเล่นอันนี้คือ
อืม
อืม
เล่นไพ่เล่นเพยไปจังซั่น
โอ
เออ
เป็น้
ม่วนไปปู
การพนันไปจังซั่น
คันนิมิตเห็นจังซั่นติ
เออ
เออคันนี้มีจังซั่นน่ะแม่นแม่นแท้ๆ
อื ม
โอ้ยตัวนี้ก็คักเด้ปู่
เออ
อืมเออ
สบาย
เจ้าสิตีจังไดล่ะ
เออ
คือ
บัดนี้
ตีไงล่ะพ่อไป
โอ้ย 914แหละปู่
ฮะ
ไปยังคือเก่าเรื่อง4
เออ
บาทนี่
โอ้เขาก็เก้าเนาะ
อืม
เออ
ให้หน้าก็สี่เนาะน้ำก็หนึ่งเนาะ
อืม
โอ
เออ้
โอ้ตีง่ายเลย
มีน้ำพร้อม
เออมีน้ำพร้อมเนี่ย
เออ
เอามันสิออกไปแล้วล่ะพ่อ
เฮ้ย ขี่ก็ก้อนหนึ่งโอ้ยมันไปได้อีกดี 914419อ่ะ
ที่ โอ
โอ้มันหมุนได้อีกหก้ประตูเด้1914946อ่ะมันไปได้ไปอีกดี
คืออยู่เก่าหนึ่ง
นั่นเห็นบ่อืม
เออ โอ้แสดงมี
บ่มือหลังมาแล้วมาฝัน
เออ
หืม
ฝันว่าเล่นไพ่ว่าซั่น
ครับผมนั่นบาดนี้
นั่นบาทนี่แคนบาทนี่
เล่นไพ่เล่นไพ่แล้วเล่นกบเล่นสมสิบ
<laughs> โอ
เออ
เอ้า
้
นั่งเล่นก็มีแต่บักเก้ากับบักเอ็ด
เออนั่นเห็นบ่
อืม
เลี้ยวไปแล้วเก้าเก้าเก้ากับ เอ็ด
เออ
มันคือหลายแต่เอ็ด
99
เก้าเก้าเอ็ดหนึ่งอันละ
เอ็ดอ่ะ
เออเอ็ดก็เป็นหนึ่งอันละ
เอ็ด
ไอ้หนึ่งละ
อืม
โอ้
แล้วเอ้าไพ่อหยังคือมีอันฮอดเจ้าของ เอ้า มันมี
อืม
เก้ามีเอ็ดตั้งหลายตัวนี่สิก็สิบ่ได้แถมว่าคือในใจอยู่
เออครับผม
อื
เออห่วยมันสิออกดูแท้เก้าหนึ่ง
ม
เออ
โอ
มันมีกับ
้
เออ
990เนาะปู่
เออ
เออ
เป็นยังไง
นั่น
โอ้ ผู้เห็นก็991
เออ
นั่นเห็นบ่
เห็นน่ะเก้าก็หงายหนึ่งก็หงายอยู่
ค่ะ
กอง
เออ
เก้าก็หายหนึ่งก็หาย
เออ เออฝันมืดติดต่อกันนั่นแหละมือนั่นฝัน
ครับผม
ครับผม
ว่าแล่นไปออกกำลังกายแล่นไปคืออ้อมเมืองอุดร
ป๊าด
แล่นไปแล่นไปโทงหน้าอยู่ เลาะนั่น
อืม
อืม
แล่นพาน้ำเขาไปปึ้
อืม
ครับ
งปึ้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 งบักนั่นก็แล่นนำหน้าเจ้าของก็แล่นตามก้นเขา
ค่ะ
ไปขี่ใส่หน้าเขานะ
อื
อืม
ม
เอ้า ว่าเจ้าของอยู่หรอกหามือหาขี่ใส่หน้าเขา
เออ
อืม
<laughs> ก็แปลกนี่ว่า
โอ้ โอ้ อันฟูองค์ลงอังลังเลยที่ปู
อืม
อยู่ในหน้าน่ะ
เออ
ใส่ปุ๋ยเขาเรียบร้อยเลย
เออก่อนบักได้
เออ
เออ
ลอยลงเลงๆอยู่เอ้า
อืม
โอ
เขาก็เต็มอยู่บัดนี้
้
เออเขาก็เต็มอยู่
นั่นแม่นอีหลีครับอีซี่
น้ำท่วม
น้ำก็ท่วม
อืม
อยู่คุกขอบหน้าเลยก็มีน้ำท่วมแล้วก็มีคือห้อยคนลงไป
อืม
เออ
ลงน้ำลงท่านั่นล่ะ
ครับอืม
อื
ลงไป
ม
อืมปู่ก็เลยมัก91นั่นบ่ปู่
เอ้า บ่ได้มักแล้วมื้อหลังมาก็คิดไปอยู่ว่าโอ้ยบ่มักแท้เลขฝันแบบนี้
อ๋อ อ๋อ
มามื้อหลังมาฝันว่า เล่นไพ่บัดนี้
เออ
ครับ
เออฝันว่าเป็นโยมเล่นไพ่กันเอ้าเล่น
ครับ
อ่า
ไพ่ เล่นไพ่บัก กบดำกบแดงอิหยังเขานี่ล่ะ
เออครับ
อื ม
เอ้ากูคือไปฝันจังซั่น
อืม
เออคันฝันน่ะแนวอีกแนวหนึ่งมันเป็นเลขเรียงเลย
ครับ
อันนี้มันเลข10ผสม10อ่ะ
อ่ะ
เออประถม10
เออผสม10มัน1บวก9 9บวก1อัน 6บวก4
อ๋อ
3บวก7จังซี่นะ
โอ
โอ้
้
คันฝันนี่
ผสมสิบ
อืม
โอ้โอ้โอ้เข้าใจแล้วปู่ไป
ปู่ก็เลยเห็นสองตัวบ่ปู่
เห็นหงายเขาแจ
อืม
กไพ่คนละ4ใบ4ใบ4ใบ4คน
อ่า
แจกเจ้าของก็ขึ้นมา
อืม ครับ
หงายออกมาก็มีแต่ เอ้าบักเก้ากับบักหนึ่งคือหลายเลยอยู่ในกองกลาง
โอ้
มันมาออกมาหมดบัดนี้มันสิบ่ได้เนี่ยบอกว่าเจ้าของ
โอ
อืมครับผมอืม
เจ้ามือ เออ
้
ก็เลยเป็น199บ่ปู่991
อืม
อืม199 991
119 991นี่ไป
โอ
โอ
จังซี่
้ 119อืม
้ 119991
เออ
1911
ครับ
เออ
โอ
1 119 991ตัวเดียวกันเอา
้ อืม
อืม
โอ
เลยเหลือสองตัวก็เลยมี 19บัดนี้
้ ครับผม
เออ
19กับ11บ่ปู่
อื
เออ
ม
อืม
อ้าว
มันก็สิเป็นจังซี่
อืม
ฝันนี่ว่ายังแปลกใจอยู่ฝันไปขี่ใส่หน้าเขามันเป็นโชคหรือเป็นหยัง
อืม ครับ
อืม
อืม
ว่า
ขี่ใช้หน้าเขา
โอ้ ฝัน
อืม
แล่นไป
โอ้
เออแล่นอ้อมเมืองอุดร
ครับผม
ในฝันนั่นน่ะบักนั้นพาน้ำหนา
อ่า
อืม
บ่ฮู้ว่าไปทางใดแต่ว่าฮู้อยู่ว่า
ครับ
อืม
ไปชานเมืองอุดรนี่
อ่า
แถวเลา
อืม
อืม
ะแถวนี้ล่ะ
ครับ
แล่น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  แล่นไปแล่นมาเจ้าของก็อยู่ข้างหลัง
อืม
ครับ
ไปขี่ใส่หน้าเขา
โอ้
อืม
ขี่ใส่น้ำ
ครับ
เออ
เนี่ยตั้งแล่นไปขี่ใช้หน้าเขา
เออ
เออ
ปวดขี่กระทันหัน
โอ
ครับผม้ อืม
ผู้นำอ่องลองอ่องลองเลยบาดเนี่ย
ลองลองเอา โอ้ยด่าเจ้าของหามเอ้ย
เออแต่มาฝันจังซี่ติ
อืม
เออ
ว่าอยู่เขาก็เต็มหน้าเนาะ
เออ เขาเต็มหน้า
เออ
อืม
น้ำพร้อม
น้ำก็พร้อม
โอ
เออ
อืม้ ให้หน้าก็มี
เออ
อ่า
อืม
หน้ามันจะเป็น
โอ้ยหน้าก็สิเป็นหนึ่งกันแล้วเนาะปู่
สี่บ่
ให้หน้าก็เป็นสี่แล้ว
เอา149ไว้ปู่
เออ 149อีก
เออ
กันไว้กันไว้ตัวกันเฉยๆดอกค่ะนี่
กันไว้เนาะปู่เนาะ
อืม149
แม่น
149
แล้วก็มาฝันซ้ำคืนที่สอง
อืมอืม
มันกันตัวเดียวกัน19 อยู่นำกันคือ
เออ
ไพ่
เก่าเนาะปู่
อยู่คือกัน
ว่า ฝันว่าผสมสิบเด่น
เออ เรียนกบมัน
หน้ามันสิเป็นสี่เหลี่ยมพี่น้อง
เออ
สมสิบ
โอ้เด่นกบ
น้ำก็เป็นหนึ่ง
กบดำกบแดงนี่
ขี่ก็ก้อน ร้อยลอง
เลข
บ่เคย
แรงอยู่กับเลขหนึ่ง
สี่นี่แหละ
นั่นในฝันนั่นน่ะเห็นเขาเล่นกันนะ
อืม อ๋อ
ครับผม
อืมครับ
เจ้าของก็เลยเล่น
อืม
เป็นเจ้ามือแจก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 สี่คน
โอ้เป็นเจ้าอีกต่างหากบัดนี้
เออ
อืม
เออ
โอ้
เก่าละปู่
หงายว่าเลยแจกครบสี่ใบหงายหงายมันมีแต่เก่ากับเอ็ด
อืม
เรียงสาบลาบอยู่
อืม
อ๋อ
อืม
ก็หงายไปจังซี่
โอ
หลายบัดนี้
้
มันสิบ่เอาไหมบ่คือในใจ
อืม
โอ
อยู่ว่า
อืม
เจ้าของหงายไปนี่มันต้องได้นะได้แต้มนะว่าซั่น
้ โอ
อืม้
เก้ากับหนึ่งนี่มันก็ตั้งสามตัว
อืม
ออกมาสิมันมีอย่างละสี่ตัวบ่
ครับ
ครับผม
มันออกตั้งหนึ่งตั้งหลายตัวเอ็ดดำนะ
อื
ครับผม
มันออกมาสามตัวอีกเอ็ดหนึ่งมันต้องอยู่ในกล่องแม่นบ่ล่ะ
ม
เออ
บ่อยู่ในกล่องก็อยู่ในมือคน
อืม
ครับ
ครับ
เอ้ามันสิบ่เป็นหนึ่งเก้าบ่คือในใจ
โอ
โอ้ ครับอื้ม
คือง่ายมากให้เห็นเลย
เออ
อืม
หรือว่าไพ่52ใบขึ้นไปเลยบ่นั่น
โอ
โอ้แม่นอี้หลีอะเนาะอืม 52ใบ
โอ้
<laughs> เออ
โอ้
ฟังเอาพี่น้องพิจารณาเอา
พิจารณาเอา
เพราะว่าเป็นแนวทางเท่านั้น
ครับเกือบลืมตัวล่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆแต่ที่แน่ๆคือง่ายมากเห็นแต่เก้ากับหนึ่ง
เออ เออ เออ
เออ
โอ้
แล้ววิ่งไปก็วิ่งไปสองคน
เออ
ครับ
เออแต่
บักผู้ชายก็บ่ฮู้จักหน้า
โอ
เออ
ก็
บ่ฮู้จัก
้
ผู้ชายด้วยนะปู่เนาะ
มันวิ่งนำหน้า
ครับอืม
ผู้ชายเป็นห้าด้วย
วิ่งนำหน้า
อืม อืม
เจ้าของวิ่งนำหลังมันคือพาเจ้าของไปจังซี่นะ
เออ โอ้ครับ
พา เอ้าแล่นไปแล่นมา ลงไปแล่นในหน้าเขาน่ะ
อื
อืม
พาอัน
ม
น้ำไป
อืม
เออพาน้ำพาเขาไป
พาป่าเข้าไป
อ๋อ
อืม
เจ้าของว่าเอ้า เฮ้ยปวดท้องปวดท้ายกระทันหัน
อื
เออ
ม
ถ่ายเลย
โอ้ครับ
อืม
ถ่ายเดี๋ยวนั้นเลยในฝันน่ะ
อ
ครับผมอ๋อื
ม
ครับพี่ครับ อืม ได้แข็งๆนั่นละ119กับ149 19 19 19เอ้า11 52 52ใบ
อืม
เอาพ่อถวายปู่ผู้ใช่
ครับ โอ้เอา
FC ฝากพ่อได้ค่าอยู่ค่ายาปู่
เออ
ส
อ่า
สาธุ
าธุสาธุ
สาธุสาธุอ่า
สาธุเด้อปู่เด้
อนุโมทนาสาธุ
อื
อ
สาธุสาธุครับผม
ม อืม
ว่าโอ้ยมันคือฝันนี่มาล่มนี่แหละมาล่มใส่ไฟนี่แหละ
โอ้ฝันจังสันเลยจะมาลมใส่ไฟ
เออ ว่า ล่มใส่ไฟเอ้า
อืม
ว่าง
เอาคือบ่มีน้ำกัน
ถือเอา
ขาดตัวหนึ่งตี
อ๋อ
พิจารณาเมืองพี่น้องนะคะ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะขอ
คือสิได้โชคไงเนาะปู่เนาะ
ขอให้มีโชค
โอ้ยคันฝันจังซี่เจ้าของบ่มักหลาย โอ้ซื่อแต่มันสิเป็นบ่เป็นแต่ว่า
มันไปใส่ละตัวหนึ่งบัดเอาไปใส่
เนาะ
มันสิเป็น
ฝาก
ก็เป็นมันเป็นบาดนี้ก็สิเป็น
FC ทุกคน
เป็นไว้ต่างอยู่
เด้อ เนาะขอให้เฮงๆปังๆด้วยกันครับ
ให้เฮงๆพี่น้อง FC
เฮงๆรวยๆ